สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะ ก็ตามที่เพื่อนๆพี่ๆเม้นต์มานะครับ ว่าขอโตโยต้าคานแข็งตัว 4 wheel หน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ผมก็ ทำตามใจ FC นะครับนี่เดี๋ยวพามารีวิวให้ชัดๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อยากจะดูรุ่นไหน อยากจะดูคันไหน เป็นพิเศษสามารถเม้นต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นี้ได้นะ เพราะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ใครเม้นต์มาเนี่ยผมก็จะไปหาตามคอมเมนต์นั้นให้เลยเนาะนะครับ ก็ขอกำลังใจโดยการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวกันแบบชัดๆเลยนะครับคันนี้เนาะโอเคไปเพื่อไม่เสียเวลา คันนี้นะครับพวงมาลัย power นะครับนี่ก็ติดเครื่องนะครับ เดี๋ยวถ่ายหน่อย นี่ครับสภาพภายในนะครับ เนี่ยเลขไมล์นะ โอแอร์เย็นเลยคันนี้ครับ185,357นะครับ แอร์เย็นนะครับเบาะดีนะคันนี้เบาะดีมากเลย กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่นะเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ four นะ นี่นะใช้ได้ครบหมดทุกอย่างนะครับ ใช้ได้ครบแอร์เย็นนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนได้ยินหรือเปล่านะผมเปิดแอร์อยู่นะครับเนี่ยแอร์เย็นนะครับเนี่ย เดี๋ยวดู นี่ครับช่วงหลังนะ กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ กระจกใช้ดีดีนะกระจกดีนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่นะ ครับ นี่ครับระบบไฟครับ ระบบไฟครับไม่มีปัญหานะครับเนี่ย นี่ครับแต่ดังนะครับ แต่ปกติเลยครับ เดี๋ยวมาดูด้าน หน้านะครับ นี่นะแอร์เย็นนะครับคันนี้ ครับ คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 3L นะครับ 2,800 นะครับคันนี้เป็นโฟแท้นะครับ4ขับเคลื่อน4นะครับคันนี้ 4x4 นะครับ4 wheel แท้เดิมนะครับนี่ครับรถเดิมๆเลยนะครับ รถอยู่เพชรบูรณ์นะครับคันนี้นะครับน้ำวนปกติครับนี่ครับ น้ำวนดีมากนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดันนะเดี๋ยวเช็คน้ำมันนิดนึงครับ ดูนะครับไม่ไอนะคันนี้ติดเครื่องอยู่นะครับ แล้วก็ เครื่องดีนะไม่ไอนะครับ แน่นๆนะครับโอเคครับ เครื่องโอเคเลยนะครับ เพื่อนพี่ๆอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ นะครับทนถึกโครงสร้างแข็งแรงนะครับลุยได้ทุกที่นะครับ ป่าไม้ใช้กันเยอะนะครับรถรุ่นนี้เนาะ ระบบไม่ซับซ้อนนะครับซ่อมง่ายนะคันนี้นะครับถ้าซื้อไปนะ แต่ว่าแข็งแรงจริงๆครับรุ่นนี้ ก็ผมก็พยายามจัดถ่ายให้ดูทุกๆมุมนะครับ หรือถ้าไม่พอใจยังไงคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะจะขอรูปเพิ่มแบบมุมไหนก็ได้นะครับเพราะว่าผมใจดีอยู่แล้วครับ ก็นี่นะครับเป็นรถสีขาวนะหัวเดี่ยวนะครับตัวนี้คานแข็งนะครับเป็นโฟร์วิวแท้นะ นี่นะ เดี๋ยวผมพาไปดูภายนอกนิดนึงครับ นี่นะครับ เพื่อนๆอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ นะครับ นี่นะเดี๋ยวพรบนะครับ25464นะครับนี่นะ NL106 นะครับ นี่นะรถอยู่เพชรบูรณ์นะ นี่นะ อยากจะดูมุมไหนอยากจะขอมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ นี่รถเขาใช้งานอยู่นะรถเขา มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นเนี่ยรถเขาใช้งานอยู่นะครับเนี่ย ออฟโรดนะครับเนี่ย นี่นะ กระบะหลัง ขอดูเปิดกระบะหลังหน่อยนึง โอ้อันนี้สี อาจจะมีเปื้อนฝนบ้างนะครับนี่นะ อ๋อนี่ไม่ได้ล็อกนะครับเนี่ยเปิดล็อกมาเลย เปิดง่ายนะครับเปิดง่ายปิดง่าย ใครที่หนีน้ำท่วมนะครับผมว่า โอกาสของท่านมาแล้วนะ ช่องล่างนะครับ มียางหนึ่งเส้นนะ เป็นโฟร์วิวแท้นะครับ คันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวดูภายนอกก่อนนะ เพื่อนอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับนี่นะครับ ออฟโรดโฟร์วิวแท้นะครับรถ หัวเดียวนะที่คอมเมนต์กันมาต้องการชมผมก็รีบพามาให้ดู รีบรีวิวให้ดูเลยนะครับ นี่เนาะ สวยสวยกันนี่สวย ครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะ กิบเลยนะครับ กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ผมเช็คดูละนะครับ ใช้งานได้ครบนะครับรถคันนี้เขาขับอยู่นะเขาใช้งานอยู่นะคันนี้นะครับ ในกระบะหลังนะครับครับ โอ้คันนี้ นะครับ อยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ เดี๋ยวผมพามดมาดูเลขคัสซีนะครับนี่นะครับ นี่นะเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับนะครับ LN106 นะคันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะดูไม่ชัดนะครับเดี๋ยวนะผมขอมุดเข้าไปใหม่ นี่นะครับ ครับ แหนบหน้าแหนบหลังนะครับ4 ล้อนะครับนี่ครับ ยางกระทะเดิมล้อกอไก่นะ นี่นะครับเลขก็คือ LN106 แท้นะครับคันนี้ นี่นะครับ สามารถโอนได้นะครับ พาไปดูทุกมุมครับดูกระบะหลังด้วยนะ นี่นะครับตามซอกตามซอยตามมุมต่างๆนะครับผมพยายามหา ให้เพื่อนๆได้ดูกันชัดๆนะครับ ก็รถคันนี้นะครับ เป็นป้ายเพชรบูรณ์นะครับรถก็อยู่เพชรบูรณ์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าอยากจะเข้ากลุ่มใน LINE นะครับซื้อขายรถมือสองผมก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับปักหมุดไว้อยู่นะก็สามารถเข้ามาในกลุ่มได้นะครับหรือจะ คอมเมนต์ ขอรถรุ่นไหนอยากดูรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของรถนะครับเขาเปิดราคาอยู่ที่ 380,000 นะครับรถก็อยู่เพชรบูรณ์อยู่หล่มสักนะครับสำหรับใครที่ต้องการรุ่นนี้โทรมาเลยนะครับ 380,000 บาทเนาะ นะครับแต่ผมแปะเบอร์เจ้าของรถไว้ที่ชื่อคลิปวิดีโอนะก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคันอื่นก่อนนะอย่าลืมนะครับอยากดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์มานะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับอยากจะดูรุ่นไหนคอมเมนต์มาผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอกำลังใจด้วยการถูกกดใจกด ไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถคันต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ก็เดี๋ยวผมไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ